สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับนี่คือช่องแบ่งกันเก็บแหม พระองค์นี้นี่นะโอ้โหหายไปนานเนาะนะครับไม่ค่อยได้เจอในเว็บไม่ค่อยได้เจอในเพจ ใดๆสักเท่าไหร่นะครับผม อันสืบเนื่องมาจากพระองค์นี้ถูกไล่เก็บกันซะส่วนใหญ่นะครับผม ครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดเลยดีกว่าเนาะนะครับผมเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ พระองค์นี้เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะลงรายละเอียดนะครับผมขออนุญาตวัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลืมนะครับผมพระองค์นี้มีขนาดความกว้างถ้าเราวัดจากตรงนี้นะครับผมความกว้างอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.7 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนความยาวนะครับหรือความสูงนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ 2.4 ถึง 2.5 เซนติเมตรนะครับบวกลบอย่างละ 1 มิลนะครับผมบวกลบอย่างละ 1 มิลนะครับกันเต้นกันเต้นนะครับเพราะเผื่อ เห็นไหมครับจะมีปีกแคบปีกกว้างมันต้องมีนะครับผมจะไม่เท่ากันเป๊ะๆทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะพระโบราณนะครับผมแบบนี้นะครับผมในการเขาเรียกว่าพระโบราณหรือพระพิมพ์มือนะครับผม ครับผมพระองค์นี้นะครับผมสายสุพรรณไม่มีใครไม่รู้จักนะครับมีแต่คนไล่เก็บกันแล้วไล่เก็บกันตั้งนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยออกมาได้เห็นได้ยนโฉมมาสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไปเล่นเนื้อโลหะซะเยอะพอเนื้อโลหะของท่านแพงมากๆปุ๊บ คนก็ต้องหันมาเก็บองค์นี้แล้วครับแบบนี้แล้วครับนะครับเพราะยังจับต้องได้นะครับ ครับที่ผมกล่าวมานี้นะครับผมองค์นี้คือพระของท่านหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นพระของท่านหลวงพ่อโบ้ยแห่งวัดมะนาวนะครับเป็นพระของท่านหลวงพ่อโบ้ยแห่งวัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ผมบอกว่าเนื้อโลหะของท่าน นะครับหลักหมื่นหลักแสนไปตั้งนานแล้วนะครับผมทำให้พระเนื้อผงนี่ขยับกันเป็นแถวแล้วก็ทำให้พระเนื้อดินเนื้อผงของท่านเนี่ย โอ้โหตอนนี้ผมบอกตรงเลยนะใครมีก็ส่วนใหญ่จะเก็บอะนะครับจะเก็บไว้เพราะว่าเนื้อโลหะนะครับของท่านหลวงพ่อโบ้ยนะครับของท่านหลวงพ่อโบ้ยไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระมเหสวน เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์หรือแม้กระทั่งเป็นพิมพ์งบน้ำอ้อย นะครับผมและอีกหลายพิมพ์นะครับพิมพ์สร้อยสังวานพิมพ์โอ้โหอีกหลายพิมพ์นะครับราคาหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหลายหลายหมื่นไปตั้งนานแล้วนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้นะครับเนื้อผงจึงถูกหยิบยกขึ้นมานะครับหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ อะไรก็ตามที่ท่านหลวงพ่อโบ้ยจะแพงหมดในอนาคตข้างหน้านะครับผมนะครับอ่ะ ผมขออนุญาตลงรายละเอียดเนาะพระองค์นี้เป็นพระผงซึ่งเขาเรียกกันว่าพระผงรูปเหมือนเนื้อผงธูปนะครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับผมสร้างด้วยกันอยู่ 3เนื้อนะครับผม สร้างอยู่3ครา3เนื้อนะครับผมทีนี้สร้างเมื่อไหร่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500นะครับหลวงพ่อโบ้ยเป็นใครหลวงพ่อโบ้ยเป็นสหธรรมิกหรือเรียกว่ารุ่นน้องเป็นรุ่นน้องของหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดันนะครับผม และเป็นศิษย์ร่วมสำนักอาจารย์เดียวกันนะครับผมนั่นก็คือ อาจารย์ใหญ่หรืออาจารย์องค์ประธานก็คือท่านหลวงพ่อเนียมนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักครับนะครับแล้วก็เก่งไหมโอ้โห เขาบอกว่า ถ้าเรื่องหนังเหนียวเนี่ยนะเรื่องหนังเหนียวเรื่องแบบปลอดภัยนะ หนึ่งในนั้นนะนอกจากหลวงปู่ทวดแล้วก็จะมีหลวงพ่อโบ้ยอีกรูปหนึ่งเนี่ยแหละที่แบบโอ้โหเหนียวอะครับหนังเหนียวครับไม่ได้กินนะครับแล้วก็แคล้วคลาดสุดยอดหนึ่งในแคล้วคลาดสุดยอดนะครับผมของ ท่านหลวงพ่อโบ้ยแห่งวัดมะนาวนะครับผม พระองค์นี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 เนื้อโลหะปาเข้าไปโหหลายตังค์แล้วนะครับผมนะครับแต่เนื้อผงยังพอจับได้ผมแนะนำให้จับต้องเลยนะครับรีบจับต้อง สร้างด้วยกัน3เนื้อก็จะมีเนื้อนะครับเนื้อผงนะครับแล้วก็เนื้อผงธูปนะครับผมแล้วก็เนื้อดินนะครับผมว่ากันว่าเนื้อดินปัจจุบันเนี่ยหายากมากเพราะว่าเนื้อดินจะมีอุดผงด้วยจะมีอุดผง ผงเก่าของท่าน ทำตามลักษณะเหมือนกับของหลวงพ่อปานนะครับถ้า พูดถึงหลวงพ่อปานเนี่ยหลวงพ่อโบ้ยก็เคยไปเรียนอยู่กับหลวงพ่อปานอยู่มาระยะหนึ่งนะก็ไปเรียน วิชากรรมฐานกับหลวงพ่อปานอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับผม หลวงพ่อโบ้ยเก่งมากครับผมบอกให้เลยนะครับแล้วก็คิดดูว่าศิษย์หลวงพ่อเนียมนะครับผมแล้วก็เป็นสหธรรมิกนะครับกับหลวงพ่อโหนง นะครับถึงเป็นรุ่นน้องนะครับผม ใกล้ๆกันนะครับแต่ก็ห่างกันไม่เยอะละนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องนะครับเก่งมากครับถ้าไม่เก่งลองคิดดูพระเครื่องของท่านนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ที่เป็นเนื้อโลหะเป็นพิมพ์ลีลาสองหน้าลีลาข้างขีดไม่ว่าจะเป็นพิมพ์มเหสวนที่ราคาแพงมากนะครับผมแล้วก็พระเจ้าห้าพระองค์มีโอ้โหมีอีกหลายพิมพ์อย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่าพิมพ์สร้อยสังวาลพิมพ์อะไรอย่างนี้นะครับผม แพงมากนะครับหลายหมื่นนะครับผม เนื้อผงยังจับต้องได้ผมบอกได้เลยว่าใครไม่เอาเดี๋ยวจะเสียดายนะครับผม ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพระชุดนี้ขึ้นไปอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาทนะครับผมพอมาช่วงนี้เนี่ยนะครับ เป็นโอกาสดีของนักเก็บนักสะสมนะครับผมเพราะว่าราคาจะ drop ลงมาหน่อยหนึ่ง drop ลงมาหน่อยหนึ่งแต่ก็คงไม่เยอะนะครับผมแต่ว่า เป็นการ drop ลงมาเพื่อ มันเหมือนกับว่า เป็นนิมิตดีหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่แบบเป็นนักสะสมนะเป็นนักนิยมนักสะสมไม่ใช่เป็นนักค้าขายนะครับเก็บได้เก็บครับเชื่อผมนะครับ เวลาเดี๋ยวเด้งขึ้นมาอีกทีนะผมเชื่อว่าองค์นี้ถึงหมื่นแน่เบาๆก็ต้องถึงหมื่นแน่ๆนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเลยพระองค์นี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับผม ท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2508 นะครับประมาณต้นปีนะครับผมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดือนมกราหรือไงเนี่ยครับผมนะครับผมนะ อ่ะเหลือจะทันนะครับผมแล้วก็ น่าเก็บมากนะครับผม โดยเฉพาะมีขนาดกระทัดรัดนะครับองค์ขนาดพระปากน้ำรุ่น4นะครับโดยประมาณนะครับผม ขนาดเท่ากับพระปากน้ำรุ่น4รุ่นนี้ดูยังไง เนื้อผงดูให้แท้ก่อนนะครับถ้าดูความแท้ความเก๊เป็นมันก็ง่ายอ่ะนะครับผมแล้วก็ พระผงรูปเหมือนของท่านเนี่ยมีทั้งปาดหลังและไม่ปาดหลังปาดขอบอะนะครับปาดขอบนะไม่ใช่ปาดหลังปาดขอบกับไม่ปาดแล้วก็ แต่เขาไม่ได้นับมาเป็นว่าอันไหนแพงอันไหนถูกนะ คือบอกเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามีทั้งปาดและไม่ปาดขอบนะครับผมแล้วก็ด้านหลังที่เห็นกันอยู่ว่าจะต้องเป็นแพทเทิร์นเลยนะครับก็คือหลังเป็นกาบหมากนะครับอันนี้เราจะไม่เรียกทับกระดานดีกว่านะเรียกเป็นกาบหมากแล้วกันนะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูพลิกให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับบางองค์ก็ชัดเจนแต่ชัดเจนมากๆก็เก๊นะบอกตรงว่าคือมันไม่ธรรมชาตินะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยเทๆหน่อยจะเห็นกาบหมากเห็นไหมครับ เป็นทุกองค์ นะรุ่นนี้เป็นทุกองค์เลย นะครับต้องบอกว่าเป็นทุกองค์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นเส้นๆไหมครับเขาจะเรียกกาบหมากจะไม่เรียกทับกระดานเนาะแต่จริงๆแล้วผมว่าบางครั้งก็เป็นทับกระดานเหมือนกันนะ แต่เขาเรียกเป็นกาบหมากนะครับหลังต้องเป็นเส้นๆอย่างนี้ทุกองค์ นะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับผสมกับเนื้อชันหมาก เป็นเนื้อผงธูปผสมกับเนื้อชานหมากที่ท่าน เคี้ยวเก็บนะครับที่ท่านฉันนะครับผมเคี้ยวเก็บมาเป็นเวลา ตามรายงานบอกว่า15ปีบางรายงานบอก20ปีประมาณเกือบ20ปีหรือประมาณ20ปีแล้วค่อยเอามาผสมกับเนื้อผงธูปนะครับ เอาเนื้อผงธูปมาผสมลงไปเพราะฉะนั้น มีการแบ่งแยกนิดนึงนะครับผมแต่จะจริงเท็จประการใดก็ท่านก็ลองวิจารณญาณเอานะครับผมแต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องแบ่งแยกอะเท่ากันหมดแหละนะครับหมายถึงเนื้อนะ คือหมายถึงว่าอย่างเช่นเอาเนื้อองเนี้ยนะครับผมว่ากันว่าถ้าเนื้ออมเทาหน่อยก็จะได้ราคาหน่อยนะครับผมถ้าเนื้อขาวก็จะถูกหน่อยนะครับแต่ผมว่าอาจจะไม่จริงก็ได้นะไม่ว่าเนื้อขาวเนื้อเทาเอาได้หมดนะครับถ้านึกถึงพุทธคุณนะถ้าพุทธพาณิชย์ก็แหมมาพูดอย่างนี้ปุ๊บหลายๆท่านก็เก็บเนื้อเทา นะแล้วองค์นี้ก็เป็นเนื้อเทานะ บอกเอาไว้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องเนื้อสีอะไรครับนะขอให้แท้จบนะครับพระอย่างนี้พูดถึงตรงนี้ปุ๊บต้องบอกเลยครับแพทเทิร์นเลยพระแท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจนะครับผมใครดูไม่ดีผ่านได้นะครับผมไม่ต้องเช่านะครับผมบอกไว้เสมอว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆองค์นี้ผมเปิดให้นะครับผมแต่ก่อนเนี่ยองค์เนี่ยสภาพเนี่ยเบาๆก็ 4-5 พัน 5-6 พันนะครับ ดันเราก็ดันเอามาตอนที่แบบเขาเรียกอะไรนะราคาพระ drop กันนะเนาะนะครับผมแต่ก็ดีอ่ะก็เก็บได้เลยนะครับ องค์นี้ อ่ะเอาเบาๆนะครับไม่แพงมากแต่ก่อนนี้ 4-5 พันนี่ ต้องบอกว่าต่อนิดเดียวยังเก็บเลยต่อนิดเดียวยังไม่อยากขาย ตอนนี้อ่ะเอาไปองค์นี้นะครับผมถ้าใครเอาได้เอานะเอาแบบชนิดแบบว่า มีเศษสักนิดหน่อยเนาะครับนะครับเอาไปครับ 3,100 บาทแล้วกันเอาไป 3,100 นะครับผมลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ลูกค้าเก่า 10% เช่นเดิมนะครับผมไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมนะครับนี่คือพระของท่านหลวงพ่อบ้วยแห่งวัดมะนาวนะครับผมราคานี้ลองไปเทียบดูนะครับใครขายได้ถูกกว่านี้ท่านก็ซื้อจากท่านอื่นไปนะครับผมถ้าใครขายแพงกว่านี้ท่านรีบกลับมาเอาและดูสภาพด้วย นะครับดูสภาพด้วยนะครับผมสภาพนี้สภาพเต็มครับนะครับไม่มีบิ่นไม่มีหักนะครับไม่มีกระเทาะอะไรมากมายเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ อีกทั้งยังเป็นเนื้อผงธูปเนื้อผงธูปดูยังไงเนื้อผงธูปที่เป็นสีเทาๆครับนะครับผมถ้าเป็นผงธูปที่ออกขาวๆว่ากันว่าราคาจะถูกกว่าสีนี้สีเทาๆนี้เพราะฉะนั้นเก็บได้รีบเก็บครับถ้านึกถึงพุทธคุณไม่ต้องคิดอะไรเลยดูเงินในกระเป๋าอย่างเดียวถ้านึกถึงพุทธพาณิชย์นะครับลองดูครับว่า 3,100 นี่แพงไหมถ้าแพงผ่านครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะถ้าเกิดไม่แพงรีบเอาครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเศรษฐกิจไม่ใช่เกิดอะไรยังไงเศรษฐกิจก็ต้องดีอะนะครับแล้วพระขยับขึ้นมาองค์นี้เบาๆนะครับต้อง 4,500 ถึง 5,500 นะครับเราบอกกันไว้ตรงนี้ก่อนเนาะตอนนี้ใครเอาแค่ 3,100 นะครับรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับ ใครต้องการนะครับให้แคปหน้าจอเลยนะครับผมแล้วส่งเข้ามาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 นะครับเดี๋ยวผม เข้ากล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งมานะครับใครต้องการนะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตนะครับผมงดรับโทรศัพท์ด้วยนะครับงดรับโทรศัพท์นะครับเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่อย่าเช่ายังทำไม่ได้นะครับผมก็เป็นอันเข้าใจเนาะบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับผม หมายความว่าเนื้อดินแพง แต่ก่อนผมก็มีเนื้อดินนะ พักพวกกันมาขอแบ่งมันไปตั้งนานแล้ว นานมากแล้วหลายเป็น10 ปี20 ปีแล้วนะ ก็เหลือแค่เนื้อผงธูปเพราะเราชอบเนื้อผงธูป ก็เนื้อผงธูปแหมดูแล้วคลาสสิกนะครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วมันคลาสสิกไง นะครับ อ่ะเอาได้รีบเอานะเอาถ่ายแค่นี้ก็พอเนอะ นี่คือพระผงรูปเหมือน นะครับหลวงพ่อโบ้ยแห่งวัดมะนาวเนื้อผงธูปสีเทาด้วยนะครับ สีอมเทาโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อน แล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอกดติดตามไว้นะครับผม 3,100 บาทสวัสดีครับ